ถ้าพูดถึง BMW Motorrad
หลายคนนะครับคงนึกถึงความแรงสไตล์สปอร์ตอย่าง S1000 RR หรือรถตระกูล touring อย่าง GS หรือไม่ก็เป็นรถ Heritage อย่าง R18 วันนี้ครับเราอยู่กับรถที่เรียกได้ว่าฉีกกฎการออกแบบของ BMW ทุกอย่างครับ เป็นรถในอนาคตที่ไม่ได้อยู่ในอนาคตครับ แต่อยู่ในงานมอเตอร์โชว์แล้วตอนนี้นะครับ รถคันนี้นะครับมีความ unique ความโดดเด่นเอามากๆ และรถคันนั้นก็คือ BMW CE 02 คันนี้ครับ
นี่นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100% จาก BMW Motorrad ครับ น้องใหม่ที่เพิ่งคลอดตามมาจากรุ่นพี่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วอย่าง CE04 บอกได้เลยครับว่ามันว้าวมากๆ แต่มาในรุ่นนี้ครับ CE02 เนี่ยกลับมาพร้อม character ที่ดูสนุกมากขึ้น คล่องตัวขึ้น มีอะไรบ้างมาดูกัน ดีไซน์ของตัวรถนะครับ ออกแบบมาได้แปลกตาโดดเด่น แหกกฎองค์ประกอบทุกอย่างที่ดูเหมือนของเล่นนะครับทำให้ดึงดูดสายตา รถคันนี้ครับให้ความสนุกสนานในการขับขี่ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและเงียบนั่นแหละครับเพราะเขาเงียบด้วยไฟฟ้าครับ บอกได้เลยว่าปฏิวัติวงการ เป็นสัญลักษณ์ในการใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่มีสไตล์เอามากๆ ไฟหน้าไฟหลังและไฟเลี้ยวเป็น LED แล้วทุกจุด และที่สำคัญให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน และพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ รถคันนี้ให้ Riding Mode Pro มาเลย และก็ยังมี Heat Grip และก็ Seat Pro มาให้อีกด้วย หน้าจอของตัวรถนะครับเป็น Micro TFT ขนาด 3.5 นิ้วที่ให้ความละเอียดสูงมากๆ การควบคุมระบบต่างๆของตัวรถนะครับ ก็ควบคุมผ่านจอยสติ๊กที่แฮนด์ด้านซ้าย และยังสามารถต่อสมาร์ทโฟนผ่าน BMW Motorrad Connected ได้อีกด้วย และรถคันนี้ครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด 55 นิวตันเมตร และให้อัตราเร่ง 0-50 เนี่ยที่ 3 วินาทีเท่านั้น ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับอยู่ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันนี้ยังมีเกียร์ถอยหลังที่สามารถกดปุ่ม R ได้ที่จอยได้เลย แบตเตอรี่ที่ติดรถคันนี้นะครับเป็นแบบลิเธียมไอออนความจุ 3.92 กิโลวัตต์อาวช่องเสียบไฟบ้าน 230 โวลต์ และระยะเวลาในการชาร์จนะครับ 20-80% เนี่ยจะอยู่ที่ชั่วโมงหน่อยๆ และถ้าเป็นการชาร์จ 0-100 เนี่ยจะอยู่ที่ 3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง รถคันนี้นะครับมีโหมดการขับขี่มาให้ถึง 3 โหมดนะครับนั่นก็จะมี Surf ที่ให้ความเร็วที่คงที่ smooth เหมือนโต้คลื่นแต่ถ้าอยากใช้ตามสภาพการจราจรเนี่ยให้เลือกเป็นแบบ Flow นะครับหรือชอบการออกตัวแบบจรวดนะครับก็ให้เลือกโหมดไปที่ Flat มาต่อกันที่ดิสเบรกเดี่ยวด้านหน้าครับคาลิปเปอร์แบบรอย 2 ลูกสูบและหลัง 1 ลูกสูบพร้อมมี BMW Motorrad ABS ที่ล้อหน้าด้วยโช้คหน้า Upside Down Telescopic 117 มิลลิเมตรหลังแบบเดี่ยวปรับ Adjust ได้นะครับอยู่ที่ 55 มิลลิเมตร
รถคันนี้นะครับเกิดจากไอเดียที่ไม่เคยหยุดนิ่งครับผสมผสานเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์เอาไว้ด้วยกันอย่างลงตัวมากๆนะครับเหมาะกับวัยรุ่นมากๆเลยล่ะใครนะครับที่ต้องการความคล่องตัวนะครับความสนุกความสบายภายในเมืองเนี่ยผมอยากให้คุณรู้จักกับวัยรุ่นกำลังวัดจาก BMW Motorrad ครับกับ CE02 คันนี้